สุกแล้วค่ะข้าวเหนียวดำของเรา โอ้โห เทเลยเทเลยหอมหอมค่ะทุกคนมาเด้อจ้ามากินข้าวเหนียวดำกับบ้านสวนเด้อค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าสวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะ วันนี้เมนูกินอีกแล้วค่ะทุกคนรวมตัวเมื่อไหร่ก็กินนะคะ วันนี้เราจะนึ่งข้าวเหนียวดำค่ะ นี่เลยค่ะข้าวเหนียวดำเรานะคะ เราเอ่อพี่ไหวได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆมานะคะ เราจะลาบปลาดุกแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวดำกันค่ะ มากันเลยค่ะ ตอนนี้ป้ากำลังก่อไฟนะคะก่อไฟนึ่งข้าวเหนียวดำค่ะ อุ้ยเยอะแท้หมดไหมเนี่ยครั้งเดียว หมดอยู่เนาะ มาจ้าใครชอบกินข้าวเหนียวดำมากินกับบ้านสวนเด้อจ้า หอมหอมค่ะทุกคนข้าวเหนียวดำ นึ่งขนาดนี้เลยค่ะอยู่หลายคนกินแซ่บกันค่ะ กินอะไรก็อร่อยนะคะกินทั้งวันเลยค่ะ เรานึ่งข้าวไว้แล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็จะลาบปลาดุกนะคะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสวนกับ ป้านะคะ ไป หาผักมากินกับลาบปลาดุกกันค่ะ ลูกสาวไปด้วยไหม
โอ้ต้นนั้นนี่ไงผมไม่ตัว
เนี่ย
น้อยๆนี่
เนี่ยนะ
อืม
ต้นอะไรก็ไม่รู้
มันจะมันจะต้นบักใหญ่ไว้ใช่ไหม
อู้ชะอมเลย ชะอมงามงาม ไอ้นี่เนาะแกงหน่อไม้เนาะ แตนเด้อทุกคน
ช่วง
ระวังแตนเด้อ เอาแข้งเอาไปกินน้ำน่ะ ระวัง ตอนนี้แม่ตุ๋มกับ พี่สาวกำลังเดินเข้าสวนกันนะคะ อ๋อตากับยาย
เก็บตา
ตากับยายก็นอนเปอยู่นี่แหละค่ะทุกคน
เก็บยังไปยังไงอยู่น่ะ
ผักชีเขายังอยู่บ่
เธอเห็น
มันไม่ใครกินมันจะผักขึ้นไข่ อยู่ในแบบ
กล้วยหอมกล้วยหอม
อุ้ยเมื่อคืนกินเนื้อย่างดูบอกน้องเติ้งมาเก็บ โหระพา
สิเฮ็ดหยังกันกินตอนเย็น
ลาบปลาดุกค่ะวันนี้เราจะลาบปลาดุก
หนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว อะไรมานั่งมองหน้ากัน ไปเก็บอะไรล่ะมันไม่มีอะไรมีแต่ถั่ว
ปักถั่วเด้ป้า
ไม่เคยเห็นเลยเด็ก
เดี๋ยวถั่ว
เก็บอะไร
ไม่เคยเห็นเดินมา
ผักกระถินเนี่ยกระถินนี่
เออมีหน้าบ้านเดี๋ยวเราไปหน้าบ้านต่อตอนนี้เรามา มาตรงนี้ก่อน เมนเอ่อเดินกันยาวๆเลยนะคะทุกคนเดินเก็บผักนะคะ ผัก ที่เอาไปกินกับลาบได้ นู่นยอดกระถินตรงนี้ก็มี นี่ไงถั่ว
หนอน
เมื่อวานนี้ก็มาเก็บไปแล้ว อยู่บ้านเราก็เหลืออยู่บ้างถั่วเนี่ยแต่มันไม่สด
เขาเอาหมดแล้ว
อืม เอาไปซุปเอา
ได้ก็มา อุ้ยมันเหี่ยวหรอ
ถั่วก็ดีไม่ได้ดูแล โอ้ยผักชีมดแล้ววะ มาจ้าทุกคนหาเดินเก็บผักกันค่ะ
อ่อนไปแล้วก็แก่ไป
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกป้าเอาเอาเขากินหลายๆผัก พอละ ถ้ากินไม่หมดนี่เสียดาย ดูค่ะแม่ตุ่มได้ผักชี เดินดูให้ดีนะคะผักชีก็อยู่ในป่าในสวนป่าแล้วนี่แหละค่ะทุกคน
เขือด้วยไงมะเขือลูก
โอ้ไปเอาตรงพุ่นดีกว่าตรงนี้บางงาม
เอามะเขือด้วย
นี่มะเขือเอามะเขือไปด้วย
นี่แหละมะเขือนี่แหละ
เออมะเขือนี่อร่อยเนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ระวังระวังเตนด้วยป้า
ป๊าด
มันมีเตนด้วยตัวนี้
พวงเดียวหกลูก
นี่จ้ามะเขือของเรา เดี๋ยวเข้าไปเก็บอุ้ยไอยอดมะระนี่ก็กินกับลาบแซ่บเลย นี่แต่ผัก ผักเยอะแยะเลย
เก็บยังไง ใช้ละแตนน่ะ
นู่นฝั่งนู่น
จะได้ปลาตูกกลับบ้านไหม ไปทำอะไรมาไปฉีดโบท็อกมาเลย
นะถ้าให้อุยิต <laughs> ให้ลูกสาวถือกล้องก็จะเจอแต่น้องหมาหน่อยนะคะทุกคน ลูกสาวแม่ตุ๋ม ชอบ ชอบเล่นกับน้องหมาค่ะ นี่อันนี้คือผักผักไส้บอกเอิญผักไส้ด้วยเนาะ ผักไส้ไปจิ้มลาบปลาดุกค่ะทุกคนมาเด้อจ้ามากินลาบปลาดุกที่บ้านสวนเด้อค่ะ ผักไส้หรือมะระขี้นกอะนะคะ ดีใจค่ะวันนี้ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกเรามาเดินแบบนี้ไม่ได้นะคะเมื่อวานนี้โหตกแรงตกนานเลยค่ะ วันนี้ไม่มีฝนเราก็เลยมาเดิน เก็บผัก นี่จ้าได้อีกแล้วอย่างละนิดละหน่อย ไปต่อไปต่อค่ะ แฟนระวังด้วยทุกคน อ่ะ ยายนำเสนอ
เห็นเห็นมะ เห็นมะเขือตรงนั้นอยู่
นี่
เห็นตรงไหม
ยาย ยายนำเสนอ
มะเขือสูบนะคะ กรอบ อ้าว
ดูดู ลูกใหญ่มากเลย
มะเขือหรือบกม่วง
หมกม่วง โอ้ยหมักปลาหมักดงอยู่จ้า หากินน้ำปลาน้ำดงนี่แหละ บ้านสวน
ดอกมะเขือไปไหว้ครูจำได้ปะ หาดอกมะเขือเอามาตะกอ
อ่ะ พอ
ลูกขาวมันกินไม่ได้จ้ะ
มันอ่อนอยู่ โอ้สะอ่อนบกม่วง สะอ่อนหลายเด้อเฮ้ย มาดูสิ ดูมะม่วงค่ะ ต้นเล็กๆเองค่ะทุกคน ดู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  โอ้โห สี่ลูก ใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณ
ไป ไปต่อไปต่อ
โอ้ยลูกนั้นมันแก่แล้วเด้เนี่ย
มะม่วงอ่ะ เดี๋ยวมึงกลับบ้านก็เอาไป
โอ้ย
โอ้อันนั้น อันนั้นผสมได้
โอ้ยเน่าแล้วค่ะ ไม่สุกเลยจ้ะแต่เน่าเลยโอ้ยเสียดาย
นะแตก
อืม ลูกนี้ได้อยู่ ลูกไปแล้ว
มันโดนฝนเนาะ
ลูกนี่
ตีลังกาขึ้น มา มาต่อ มาต่อ ผักกระโดนตรงนี้ได้ ตอนนั้นยายมาเอาดอกสลิดตรงนี้แหละ นี่ยอดมะกอกนะคะ ไปจิ้มลาบก็แซ่บค่ะทุกคน
นู่นต้นมัน
นะ นี่ไงดอกมันอ่ะ นี่อันนี้คือดอกสลิดนะคะ กำลังเนี่ยค่ะ ทุกคนกำลังจะออกช่อดอกค่ะ แม่เห็นยายเขาเก็บตรงแถวๆนี้แหละวันนั้นอ่ะที่เก็บไป หม้อนึงอ่ะ อยู่ตรงไหนนะ ได้แล้วค่ะ เราได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลาบปลาดุกกันค่ะ พ่อบ้านก็ตัดหญ้าต่อแล้วนะคะ ฝนหยุดตัดต่อค่ะทุกคน สารพัดผักเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน ผักกินกับลาบปลาดุกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำลาบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรียกความสุขอะ นะ ที่เราไม่ได้เอามา
สุกแล้วค่ะข้าวเหนียวดำของเรา โอ้ ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะลาบปลาดุกกันแล้วค่ะ อันนี้พี่ไหวได้ไปตกเบ็ดได้ปลาตะเพียนมาด้วยนะคะ
รถสายคือว่าบ่ได้
อุ้ยน่ากินอ่ะ แม่ตุ๋มจะกินให้ดูแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ อืม จับจับ เป็นยังไง
แค่สองหัวเป็นยังสี่
นี่ละค่ะผักของเรานะคะ นี่ต้มปลาค่ะ พี่ไหวไปตกเบ็ดเราได้ปลามาต้มแล้วนะคะ ทุกคน ลาบปลาดุกก็ รอรอก่อนค่ะ ทีละเมนู ตอนนี้ เรากำลังห่อเกี๊ยวต่อนะคะ ห่อเกี๊ยวไปทอดค่ะ นี่แผนกห่อเกี๊ยวนะคะ บอกแล้วถ้าบ้านสวนเจอกันมีแต่กินกับกินค่ะทุกคน ส่วนนี้เราเข้ามาในครัวนะคะ อันนี้คือแผนกทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ มีหลายแผนกนะคะ วันนี้ แผนกตกปลาก็อยู่ตรงนู้นค่ะ เอายายมาลาบปลาดุกแม่บัดที่นี่ แผนกยายคือลาบปลาดุกนะคะ
โอ้
ยายยายนั่งเป็นแขกเลยค่ะทุกคน <laughs> ลาบเสียงข้างในก็ทอดแล้วนะคะ
ลาบแล้วบอก
เราตามมาดูข้างในค่ะ แม่ตุ๋มสบายสบายเป็นตากล้อง นี่เลยค่ะ ทอดเฟรนช์ฟรายแผนกทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ แผนกทอดเฟรนช์ฟรายคือหลานสาวบ้านสวนคนสวยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาไปจาน
ไม่เลย
โอ้ยไม่แห้ง
กระทะอันนี้มันนี่ไง ตอนนี้ยายก็จะลาบปลาดุกนะคะ แม่ตุ๋มแกะปลาดุกตัวใหญ่ๆให้ยายแล้วค่ะ
บ่บ่ บ่ต้องคอยจับบ่ทัน
คนนู้นคือแผนกตัดหญ้านะคะ <laughs> สายหัวแล้วค่ะ งานหนักกว่าเพื่อนเลยค่ะคนนี้
รับงานอยู่กูมู
แขนลอยเลย
<laughs> เข็นลอยเลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้ของพวกเรานะคะ
กินข้าวครับ
<laughs> กินข้าวครับ พ่อบ้านบอกกินข้าวครับ นู่นลาบปลาดุกของเราเสร็จแล้วค่ะปลาดุกตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วลาบแห้งนะคะ แล้วก็เด็กๆเขาจะกินเกี๊ยวทอดค่ะ ไม่เด็กแล้วแหละสาวๆ มีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ อันนี้แหนมเนืองของเรานะคะ แล้วก็มีส้มไข่ปลา มีผักด้วยค่ะทุกคน นี่คือมะม่วงกระล่อนค่ะ เปิดกระติบข้าวเหนียวหน่อย ย้ายเปิด ย้ายเปิดหม้อหน่อย
มาต้มปลา
อันนี้หม้อต้มปลาของเรานะคะ นี่ข้าวเหนียวดำค่ะ มื้อนี้ที่บ้านสวนค่ะทุกคนมาเด้อจ้า
มามามา กินข้าวกัน
มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับบ้านสวนค่ะ
ตุ้มน้อย
<laughs> คลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยค่ะ ทุกคนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ่กินแล้วก็บ่จอยมันเนี่ย